Dawn of Memory ความทรงจำในวันใหม่ครับ งานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ที่ 75
ให้พระสุเรนก็คือที่สนามหลวง ผลการแข่งขันก็คือ1-1
ครับเสมอกัน
เสมอกัน1-1นะครับแล้วก็แข่งกันมาด้วยแต่ครั้งหนึ่งที่เป็นภาคภูมิใจของชาวจุฬาคือเมื่อครั้งที่11
ครั้งที่11ตอนนั้นผมก็หลายปีมาแล้ว
ไม่หลาย
ถ่ายวิดีโอครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ ก็สวัสดีครับพี่ๆจริงๆเป็นพี่ๆเป็นส่วนใหญ่นะครับในห้องนี้นะครับแล้วก็ กรรมการจัดงานมีเวลาสั้นมากนะครับเดือนกว่าๆไม่ถึง2 เดือนที่จะจัดงานนี้แต่ว่า กรรมการทุกท่านทำงานเต็มที่แล้ววันนี้พูดจริงๆครับหายเหนื่อยเห็นพี่ๆทุกคนมีความสุขเห็นบรรยากาศเก่าๆดีๆแบบนี้กลับมานะครับก็หายเหนื่อยครับแล้วก็เหมือนอย่างที่ท่านนายกบอกนะครับวันนี้เรามาเพื่อชนะนะครับก็73 74ชนะไปแล้วที่ผ่านมาชนะกี่ครั้งไม่ใช่ประเด็นนะครับแต่ชนะ3 ปีติดเนี่ยเป็นประเด็น
ซึ่งมั่นใจว่าปีนี้แน่นอน
แน่นอนเพราะเราจะเอาถ้วยกลับเอาประตูไปใส่ ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์โอเคผมมีข้อมูลเพิ่มเติมนิดฮะ
เอาลูกบอลไปใส่ประตูธรรมศาสตร์
ได้
มีข้อมูลเพิ่มเติมคือเราดูจากตัวแทนจุฬาสองท่านบนเวทีเนี่ยนะครับแล้วผมใช้หลักโหราศาสตร์ ในการคำนวณตามหลักการที่ผมเรียนมาเนี่ยผมก็ค่อนข้างมั่นใจมาก
เดี๋ยวนะเรียนวิศวะแล้วมันโหราศาสตร์อะไร
ก็ไปแอบเรียน
อ๋อ
นะฮะก็คือคุณละวรนเนี่ยนะฮะละวรนเนี่ยรนนี่คือรณยุทธ์ คือการรบการแข่งขัน
อันนี้
ครับขบวนแรกเลยครับครุศาสตร์
เอาเราไปใต้สะพาน
ครุศาสตร์นะครับครุศาสตร์
ใช่พี่อยู่อักษรเหรอ
ใช่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับครุศาสตร์นะครับครุศาสตร์ ต่อไปสถาปัตยกรรมศาสตร์ถาปัตย์ ถาปัตย์ถาปัตย์ถาปัตย์80,000เศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์นี่เศรษฐศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ครับเศรษฐศาสตร์เอาเลยครับ เศรษฐศาสตร์นะครับเศรษฐศาสตร์นี่ครับสหวิทยาศาสตร์ครับสหวิทยาศาสตร์โอเค อ้าวแล้วข้างหลังไม่มีเลย ต่อไปวิศวะครับวิศวะ เฮ้ยเครียดคนนั้นนู้นไหมเหรอ
ได้ครับที่มาชวนวิศวะไปด้วย
วิศวะครับวิศวะวิศวะ วิศวะนะครับวิศวะ
พี่แก้วตามมานะ
เดี๋ยวตายไปเดี๋ยวตายไปเดี๋ยวตายไป วิทยาศาสตร์การกีฬาครับวิทยาศาสตร์การกีฬาเอาวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย เอาวิ่งหน่อยเดี๋ยวไม่ทันแล้ว ต่อไปเป็นคณะนิติศาสตร์ นิติศาสตร์นะครับนิติศาสตร์ไอ้นี่อ๋อนิเทศโอ้อาจจะเป็นนิติเทศศาสตร์ครับนิเทศศาสตร์นี่นิเทศศาสตร์ครับนิเทศศาสตร์ นิเทศศาสตร์นะครับต่อไปเป็นคณะ สัตวแพทย์ ห้ามย้ำห้ามย้ำห้ามย้ำลืมไปลืมไป ต่อไปเป็นคณะวิทยาศาสตร์ครับวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ครับใช่ครับ วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์ครับวิทยาศาสตร์ วิทยาครับวิทยา วิทยาฮาครับวิทยาฮา
วิทยาค่ะ
วิทยาฮาครับวิทยาฮา วิทยาฮาครับวิทยาฮา ต่อไปเป็นคณะนิติศาสตร์ร้องหลังด้วยร้องหลังด้วย นิติศาสตร์ครับนิติศาสตร์นิติศาสตร์สวัสดีครับสวัสดีครับ นิติศาสตร์นะครับ ต่อไปทันตแพทยศาสตร์ สวัสดีครับสวัสดีครับทันตแพทย์แล้วทันตแพทย์ ต่อไปเภสัชศาสตร์นะครับเภสัชศาสตร์เภสัชศาสตร์เภสัช หอพัก หอพักนี่พิจารณาครับหอพัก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 ครับหอพักครับ หอพักครับหอพักครับหอพักครับ เด็กหอครับเด็กหอ ต่อไปครับเป็นคณะ พาณิชยศาสตร์และการบัญชี ครับนี่ครับ บัญชีครับเด็กบัญชีครับ บัญชีครบไปได้ครับครบไปได้สลึงหนึ่งห้ามขาดครับ บัญชีนะครับบัญชีนะครับนี่ครับบัญชี บัญชีครับบัญชีครับบัญชีนะครับ บัญชีนะครับ ต่อไปนี่คณะเราเองอักษรศาสตร์ดีนำโดยพิงครับพิง สตร์ วิววินวิววินนี่ ต่อไปคณะแพทยศาสตร์ แพทยศาสตร์นะครับนี่คุณหมอทั้งหลาย หมอทั้งหลาย ต่อไปเป็นคณะ ศาสตร์ศิลป์ครับศาสตร์ศิลป์ ศาสตร์ศิลป์นะครับศาสตร์ศิลป์นี่ คนสวยของเราอยู่นี่เอง ต่อไปรัฐศาสตร์ครับสิงห์ดำสิงห์ดำ สิงห์ดำสิงห์ดำ สิงห์ดำนี่แล้วก็ศิลปกรรมศาสตร์นะครับนี่ศิลปกรรมเดินตรงกลางเดินตรงกลางเลย อันนี้อะไรอันนี้ไม่มีนะ อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
คน ไม่ได้สุขร้อนเลย อยู่ในร่มเงาของจามจุรี
นะฮะ
ชาญศิลป์จับมือเรียบร้อย
โอ้ไม่ทันถ่ายไม่ทัน
เมื่อกี้อยู่ตรงสี่แยกนั้นน่ะ
อืม
ปอบัวหน่อยเพราะว่าเป็นหลานแท้
อืม
อันนี้ดรัมเมเยอร์ของ ตัว W อะไรไม่รู้จำไม่ได้
คณะอะไรเนี่ย
ครุศาสตร์
ครุศาสตร์ นี่คณะอะไร วิศวะโอ้ย คณะอะไรฮะ
ครุศาสตร์
ครุศาสตร์คณะอะไรเนี่ย
นิเทศ
นิเทศนี่อะไร
สหเวชครับ
สหเวช วิศวะโอ้โหวิศวะดีไว้
ที่ได้นะ น่าจะน่าดูเลยครับตอนนี้ ครับ
3 4 1 2 3 4 5 เดิน4และซ้าย2 3 4
อ่ะครับทีนี้เดี๋ยว เด็กๆขอถ่ายกับคุณโยหน่อยครับ